การบ้านวันนี้นะคะ เป็นการบ้านที่นับภาพ และเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูนะคะว่ามันมีรูปอะไรบ้าง มาดูนะ มีกางเกง มีเสื้อ หมวก กระโปรง กระโปรง เสื้อ เสื้อ กระโปรง กางเกง เสื้อ กระโปรง กางเกง หมวก เสื้อ กระโปรง กระโปรง เสื้อ กระโปรง แล้วก็ดูในช่องของคำสั่งนะคะ โจทย์นะ หมวก มาดูซิหมวกจะมีกี่ใบ ในช่องของหมวกมีเลข0เลข1เลข2ในช่องของกระโปรงมีเลข6เลข7เลข8ในช่องของกางเกง มีเลข2เลข3เลข4ในช่องของเสื้อ มีเลข4เลข5เลข6ทีนี้เรามาทำข้อหมวกกันก่อนเนาะ หมวกมีเลข0เลข1เลข2เราต้องไปนับหมวกกันนะคะ ว่าหมวกมีทั้งหมดกี่ใบเอามาดูสิ หมวกอยู่ไหน หมวกอยู่นี่ นี่ใบที่1มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ใบที่2เพราะฉะนั้นหมวกมี2ใบ เด็กๆก็วงกลมเลข2นี้นะคะ ต่อไปกระโปรง กระโปรงมีตรงไหนบ้างนะนี่ไง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวกระโปรงมีเลข6เลข7เลข8เมื่อกี้เนี่ยเรานับกระโปรงได้ทั้งหมด7ตัว เด็กๆก็วงกลมเลข7นะคะ ต่อไปเป็นกางเกง กางเกงมีเลข2เลข3เลข4ไปนับกางเกงกัน กางเกงมีกี่ตัว1 2 3กางเกงมีทั้งหมด3ตัว เราก็วงกลมเลข3ต่อไปนับเสื้อกันค่ะ เสื้อมี1 2 3 4 5 6เสื้อมี6ตัว วงกลมเลข6แบบนี้ แล้วเด็กๆก็ระบายสีทีละตัวทีละตัวทีละภาพให้คุณครูปูด้วยนะคะ